บริษัทที่มีชื่อว่า Speed Test นะครับ Speed Test เนี่ยเขาชื่อก็บอกอยู่แล้วครับเป็นการทดสอบความเร็วแต่เป็นการทดสอบความเร็วเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะฮะ Speed Test เนี่ยได้เปิดเผยผลสำรวจความเร็วอินเทอร์เน็ตนะทั้งแบบระบบ Fixed Broadband และระบบโทรศัพท์มือถือประจำปีนี้ออกมาแล้วนะครับปรากฏว่าเขาก็จัดและไปดูทั้งสองระบบทั่วโลก แล้วก็จัดออกมาเป็นสองกลุ่มด้วยกันก็คือ หนึ่ง สิบประเทศที่มีโครงข่ายอินเทอร์เน็ตเรียกว่า Fixed Broadband เนี่ย และบริการตรงนี้เร็วที่สุดในโลก กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือสิบประเทศที่มีโครงข่ายอินเทอร์เน็ตบนมือถือเร็วที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดตรงๆ Fixed Broadband เนี่ยนะครับก็คือพวก Wi-Fi บ้าน สายแลนอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตบนมือถือก็อย่างเช่นระบบ Wi-Fi จะ สี่จี ห้าจี บนมือถืออะไรก็ว่าไปนะครับ Speed Test บอกว่า ประเทศไทยเนี่ยนะฮะ เน็ตบ้านเนี่ยนะครับหรือที่เรียกว่า Fixed Broadband เนี่ยถูกจัดอยู่ในอันดับความเร็วประเทศไทยอันดับสามของโลก แต่ถ้าเป็นเน็ตมือถือประเทศไทยอยู่ในอันดับ หกสิบสี่ของโลก หลุดเลยฮะ หลุดไปเยอะเลยนะครับคือสิบประเทศที่มีโครงข่ายอินเทอร์เน็ตเรียกว่าเน็ตบ้านเนี่ยเร็วที่สุดในโลกเนี่ยก็คือหนึ่งสิงคโปร์มาอันดับหนึ่งฮะ ตามต่อด้วยอันดับสองฮ่องกงอันดับสามไทยครับ อันดับสี่สวิตเซอร์แลนด์โอ้เราเร็วกว่าสวิตอีกนะฮะอันดับห้าโรมาเนียอันดับหกโมนาโกอันดับเจ็ดอันดอร่าเป็นชื่อประเทศนะฮะอันดับแปดมาเก๊าอันดับเก้าสวีเดนอันดับสิบเดนมาร์ก เอาแค่สิบประเทศแรกเกี่ยวกับเรื่องของเน็ตบ้านหรือว่า Fixed Broadband ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ไม่มีประเทศที่แบบมูลค่าเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยติดในแง่บริการอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ที่เร็วที่สุดในโลกเลยผมกำลังหมายถึงใครฮะ สหรัฐ จีนก็ไม่ติด ญี่ปุ่นก็ไม่มี นะ งงมากเหมือนกันนะฮะ <laughs> แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิบประเทศที่มีโครงข่ายอินเทอร์เน็ตบนมือถือที่เรียกว่าเน็ตมือถือเนี่ยนะสิบประเทศนี้ปรากฏว่าไทยไม่ได้อยู่เลยเพราะไทยตกไปอยู่อันดับที่หกสิบสี่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ ปรากฏว่าเน็ตบนมือถือที่เร็วที่สุดเนี่ยอันดับหนึ่งคือเกาหลีใต้ครับอันดับสองกาตาร์อันดับสามจีนแผ่นดินใหญ่นี่มาโผล่ตรงนี้แล้ว อันดับสี่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ยู เอ อี อันดับห้าเนเธอร์แลนด์อันดับหกแคนาดาอันดับเจ็ดบัลแกเรียอันดับแปดนอร์เวย์อันดับเก้าออสเตรเลียและอันดับสิบซาอุดิอาระเบีย ท่านผู้ชมเห็นความแตกต่างสองกลุ่มนี้นะฮะพอมาเป็นเน็ตมือถือปรากฏว่ามีประเทศที่เป็นขนาดยักษ์ใหญ่ประชากรมากและมีมูลค่าเศรษฐกิจในอันดับต้นๆของโลกเนี่ยกลับมีบริการทางเน็ตมือถือที่เร็วที่สุดอยู่ในอันดับต้นๆของโลกหนึ่งในนั้นคือใครครับจีนแผ่นดินใหญ่แม้จะอยู่อันดับสามของโลกเกาหลีใต้นี่กลับเป็นอันดับหนึ่ง นะแล้วก็มีประเทศในกลุ่มตะวันออกกลางมาร่วมด้วยอย่างเช่นกาตาร์กับซาอุดิอาระเบียส่วนประเทศไทยเน็ตมือถือตกมาอันดับหกสิบสี่ครับ <laughs> ท่านผู้ชมลองเอามือถือลองวัดดูนะครับลอง speed วัดดูนะครับว่าตกลงแล้วอ่ะ เน็ตที่บ้านหรือเน็ตที่มือถือของคุณเร็วกว่ากันนะครับซึ่งการจัดอันดับอันนี้มันก็คงจะพอบอกอะไรได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเร็วของอินเทอร์เน็ตในแต่ละประเทศ ซึ่งขึ้นอยู่กับโครงสร้างพื้นฐานของระบบอินเทอร์เน็ตหรือเรียกว่า infrastructure ของ ไอ ที ในแต่ละประเทศ ขึ้นอยู่กับเกี่ยวกับเรื่องของมูลค่าการลงทุนของธุรกิจเอกชนที่ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของ อินเทอร์เน็ตในประเทศ ขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจ ขึ้นอยู่กับความจำเป็นในการมองยุทธศาสตร์ในการใช้ระบบ ไอ ที กับการพัฒนาประเทศ ขึ้นอยู่กับแน่นอนครับจำนวนประชากรในประเทศ ขึ้นอยู่กับจำนวนของ gadget หรืออุปกรณ์อย่างเช่นมือถือหรือ พี ซี ระหว่างมือถือ พี ซี แท็บเล็ตอันไหนมีจำนวนมากกว่ากันในแต่ละประเทศ เห็นไหมครับ เราจึงเห็นได้ชัดเลยนะครับและอย่างนึงขึ้นอยู่กับอะไรครับดูไหมฮะขึ้นอยู่กับขนาดของประเทศในแง่ของพื้นที่แต่ละประเทศ จะทำให้เราเห็นความแตกต่างของ อันดับความเร็วของการใช้เน็ตที่บ้านและเน็ตมือถืออย่างชัดเจน การแซงกันของอันดับหรือการพัฒนาของอันดับก็ปรากฏว่าในปีนี้นี่นะครับความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจก็คือเน็ตมือถือ คือเน็ตมือถือนี่ปรากฏว่าเกาหลีใต้เนี่ยแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกแทนสหรัฐเอมิเรตส์ที่ตกไปอยู่อันดับสี่แสดงว่าผลสำรวจความเร็วของเน็ตมือถือทั่วโลกในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเคยอยู่อันดับหนึ่งและเกาหลีใต้อยู่อันดับสี่ปรากฏว่าพอรายงานปีนี้ออกมาเกาหลีใต้แซงทีเดียวสี่อันดับขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งของโลกเลยนะฮะ ส่วนประเทศไทยเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเน็ตบ้านเราอยู่อันดับสามของโลกแต่พอเป็นเน็ต เน็ตบ้านเราอันดับสามของโลกนะแต่พอเป็นเน็ตมือถือเราอันดับหกสิบสี่ นะปรากฏว่ายังตกจากปีก่อนอีกด้วยซ้ำไปอีกหนึ่งอันดับปีก่อนแสดงว่าเราอยู่อันดับหกสิบสาม ถามว่าเขาใช้อะไรวัดหรือเขาใช้กฎเกณฑ์อะไรในการประเมิน ข้อมูลที่บอกว่าวัดจากความเร็วในการดาวน์โหลด นะวัดจากความเร็วในการดาวน์โหลดเพราะฉะนั้นอย่างที่ทุกท่านชอบแซวกันอยู่บ่อยๆนะครับ ล็อกอินเข้าไปปั๊บมันก็หมุนติ้ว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 บอกเฮ้ยเราต้องการจะใช้เน็ตดูแอปดูเว็บไซต์วันนี้นะไม่ใช่ต้องการจะดูพรุ่งนี้ <laughs> เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะที่พูดที่พูดกันติดตลกเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจที่นำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันนะครับว่าเออเห็นไหมฮะ การพัฒนาของเรื่องอินเทอร์เน็ตการพัฒนาบริการขั้นพื้นฐานของ ไอ ที เพื่อที่จะบอกว่าเรากำลังจะก้าวไปเป็น สี่จี ห้าจี เราบอกว่าเรากำลังจะเป็นยุคของเศรษฐกิจ New Digital Economy Disruption นะฮะเรากำลังจะกลายเป็นเรื่องใหม่ๆทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็ต้องมาดูพื้นฐานของตรงนี้กันก่อนนะครับว่าบริการพื้นฐานด้านโครงสร้าง Digital Economy บริการด้านพื้นฐานด้านโครงสร้างของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต บริการในการเข้าถึงและการให้บริการความเร็วสูงสุดแต่ละประเภทการใช้งานตลอดจนสัดส่วนและพฤติกรรมการใช้งานในแต่ละประเทศนั้นเราให้ได้พอเพียงเราให้ได้คุ้มค่าและเราให้ได้เหมาะสมกับการพัฒนาประเทศจริงหรือไม่นะครับนี่นะฮะ